สวัสดีครับพวกผมนะครับในเกม Cookie Run Tower of Adventure นะครับ ตัวหน้าโหลดใหม่ ว้าว มีสีสันเพิ่มขึ้นนะ มี2อย่าง3อย่างนี่ขยับได้แสงทั้งนั้น โอเคมีลมด้วยนะว่ะไป เราเข้าไปเลยดูดีกว่า update นั้นว่า ว้าวคุกกี้ไม้โอเค แล้วก็กิจกรรม2อันเหนือไม่เรื่อง แล้วก็วิหาร chapter ใหม่ chapter 9วะ น่าจะใช่ แล้วก็ ค้างคาวกินกล้วยอ๋อไม่ใช่ <laughs> ค้างคาวเบอร์รี่นะครับกติกาใหม่มีโซ่ที่มี โอ้ยอ่านไม่ทัน ตามระยะทางจะล่ามผู้เล่นเอาไว้ด้วยกันแบบสุ่ม มันจะไม่เหมือนเดิมหรอ โซ่ที่มีเอฟเฟกต์ตามระยะทางไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีอะไรกิจกรรมบิงโก challenge time attack โอเค ไหนดูสิ challenge บิงโกโอ้มี login มีอะไรอีกเคลียร์เลท40ใช้หัวใจ40แล้วก็รอยแยกโอเค อันนี้ทำประจำอยู่แล้วแล้วก็มีสะสมก็เหมือนกันแค่เยอะขึ้นกว่าเดิมทำบิงโก10ครั้งโอเค แล้วก็มีอันนี้โอเคแจเรามีใช่ไหม กี่อันวะ อ๋อ2อันโอเค อ๋อ พริก อ๋อ โอ้ย คืออะไรทำไมอ่ะ ทำไมวะ เดี๋ยวนึงนะ ไหน ต้องสูบอีกรอบหนึ่งสิมันยังไงฮะพลิกมา you pick me คือเปิด1ได้2เนี่ยหรอ ยังไงก็ได้ได้หมด โอเคเช็คชื่อโอ้ยก็ได้เช็คชื่อใหม่เรียบร้อย ไหน challenge โอเคโอ้โห9เลยเหรอไป9เลยเหรอ8ยังไม่ทำเลย <laughs> ได้หมดแหละ เย้ได้แล้ว โอเค โอเคนี่เรื่องราวมาเรามาลุยกันดีกว่าลุยอะไรวะ ปั๊บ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 พอแล้วเราก็จะ skip <laughs> เราก็จะ skip เฝ้าดูอยู่นะ อย่าเฝ้าดูเลย มาดูเลยดีกว่าอย่าเฝ้าดู มา ลองเล่นกันเลยดีกว่า นะ คุกกี้คาราบี ฮะ ไหน passive นะครับจะมีก้านสีดำ ทับซ้อนที่ศัตรูที่ถูกโจมตีเมื่อก้านสีดำครบ4ครั้งจะสร้างความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้จะไม่เกิดความเสียหาย critical ไม่แย่แล้ว ไอ้ตรงนี้จะไม่ใช่ critical จะเป็น damage เลย แบบเพิ่มพลังโจมตีเยอะหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดู skill อื่นครับ เพราะว่าซึ่งไอเนี้ย มันก็น่าจะความเสียหายแบบหลักอยู่นะ ก็คือตีศัตรู4ครั้งก็สร้างความเสียหาย แต่ไม่เป็นติดคิ ความเสียหายจะไม่เกิดการ ติดคิอันนี้โจมตีธรรมดาพื้นฐานโอเคช้าโจมตีจะยิงด้วยเปลวไฟของมืดอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องเหรอต่อเนื่องด้วยเหรอ อันนี้ โอเคเดี๋ยวดูนี้เราดู เรามีอะไรไหม ก้านสีดำอ๋อ144นะเวลาต่อเนื่อง10วิโอเค10วิก็หาย นี้สร้างพื้นที่เปลวไฟลุกโชยโอเค10วิก็โอเคข้อเสียหายต่อที่72ต่อการ โจมตี ก็45วิโอเคอันนี้เดินธรรมดา ยิงเปลวไฟไปด้านหน้าพลังขึ้นเต่านั่นเองแล้วก็กำหนดทิศทางได้คูลดาวน์30วิโอเคทำให้ความแรงมันไม่ค่อยแบบหวือหวาแบบ200 200 300เหมือนชาวบ้านเขามั่งวะ ยังไงก็ต้องมาลองเล่นกันดูก่อนนะ ตีมาละนี่อู้ ตีแล้วก็ เดี๋ยวนะ ตี1ตี2ตี3แล้วครั้งที่3จะยิง4ลูกก็คือถ้าคอมโบหนึ่งก็ครบพอดี1 2ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็จะ passive นั่นแหละ passive อะไรนะ4อันแล้วก็สร้างความเสียหายที่ไม่เกิดการติดคิ แล้วก็ชาร์จเอ้ย อะไร เอ้ย อ๋อ โอ้ขาชาร์จค่ะแบบว่าอย่างนี้ได้เลย ยิงเท่าไหร่วะ ยิง3นัดป่ะ3นัด โอเคคลิกขวาโอ้เลือกวงไอ้เฮียโลกิโอเค ปึ๊บอ๋อ โอเค แดดโอเคไม่มีอะไรแดดไม่มีอะไร โอเค ultimate เอาแล้วจับลากไงอ่ะต้องกดค้างไหมเนี่ย พระเจ้า เดี๋ยวมาลุยกันเลยดีกว่าเนาะไม่รู้ทำเพลงเดี๋ยวค่อย คิดอีกที โอ้โห โอ้นี่ไง ตี2ตี3ตี4ปุ๊บนี่อ๋อมันไม่ต้องแบบตีครั้งที่5เลยนะแค่ติดครบสแต็ก4ก็ระเบิดเลย ปึ๊บ นี่โอ้โห เอ้ยมันเลื่อนไงอ่ะ มันเลื่อนยากจัง ยิงไปเลยยิง อ๋อ ไม่มีคูลดาวแบบไอ้นั่นด้วยโอเค โอเค ถือว่ายังไม่รู้ยังไม่แรงไม่แรงมาก ยังไม่แรงแล้วก็ไปต่อก่อน โอเค จื๊บ พฤติกรรมที่เข้าใจยาก เข้าใจยากจริง สรุปมันจะหมุนได้คือมันต้องจับตรงไหนหมุน <laughs> งง งงมาก ลองใหม่อีกทีดิ เริ่มมากด R เลยอึ๊บ อึ๊บ น่ะมันเลื่อนไม่ได้อ่ะในคอมมันเลื่อนไม่ได้อ่ะ ทำไมวะ ไม่รู้ว่าใครบั๊กหรือเราบั๊กก็ไม่รู้ โอ้ป้าพลัง สุดยอดสุดยอด อ๋อมันติดไอ้นั่นด้วยยิ่งโดนเยอะก็ยิ่งเหมือน skill อ่ะ skill ไอ้พื้นแยกเนี่ย ก็ถ้าโดนก้อยนั่นด้วย มา อ๋อนี่ไงลากได้แล้ว ไม่รู้ว่าลากยังไงเหมือนกันแต่ก็ นั่นแหละ เออ เออ เออโอ้โห ปุ๊บนี่โลกิโลกิเออ stun มันไว้ stun stun มันไว้ เออ ไอตัวนี้ป๊าบสตาร์ทมันไว้เลยอย่างนั้นอย่างนั้นโอ้โห แรงอยู่ อ๋อต้องกด R แล้วก็เลื่อนแบบว่าถ้าในคอมนะกด R แล้วก็แบบใช้ตัวเดินอ่ะ นะครับ ต้องใช้ตัว WASD นะในคอม ถือว่าบังคับยากเหมือนกันนึกว่าจะใช้แบบเมาส์อะไรอย่างนี้ได้เลย โอเคแล้ว เรียบร้อย รอมานานแล้ว รอมานานเหมือนกัน <laughs> โอเค เรียบร้อยโอเค แล้วก็มีเอ้ยไม่ซื้อ อะ ข้ามไปก่อน โอ้1,100อะไรเยอะแยะไปหมดเลย สุดยอด มีประกาศก็ update เราก็ลืมอ่าน update ตรงนี้ใหม่ออกก่อนนะครับ <laughs> เรามาอ่านมันกันดีกว่าก็คือมีคุกกี้ใหม่หนึ่งชนิดก็คือคุกกี้ไอ้คาราบีแล้วก็ artifact หนึ่งอัน ก็ความจำมันนั่นแหละแล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ใหม่ของ อาวุธของคาราบีนะครับแล้วก็ ปัญหาของอะไรอ่ะ กัวแบรี่แบกกี้อ่ะ ครีมโซดา ไม่ใช่น่าจะระดับ เพิ่มฟังก์ชันปลดล็อกปลดทั้งหมด อ๋อ โอเคดี แล้วก็เพิ่มการสุ่มคาราบีกับรสหมากฝรั่ง เอ้า เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่นั้นเหรอ รสหมากฝรั่งนี่มันตัวไหนวะ อ๋อ ก็ไอตัว ธาตุน้ำยิงระเบิดนี่หว่า เอาแล้วมัน โอ้โห เอามันไม่เอาตู้เดียวกันว่า โห ขาดตัวละครเลย โอเค ปรุงตารางรายละเอียดอัตรา หินวิญญาณรวมกันแยกกันอะไรไม่รู้ สนามฝึกเปิดใหม่ แล้วก็ chapter 9 แล้วก็เพิ่มกิจกรรมใหม่5อันก็คือบิงโก challenge time attack โบนัสสุ่มคาราบีโอเค แล้วก็กิจกรรมเรื่องราวของคาราบีเอาไปเล่นไปแล้ว แล้วก็กิจกรรมเปิดตัว แพ็กเกจ2อันเพิ่มมาใหม่ก็ของคาราบีนั่นแหละ แล้วก็มีกิลมีเปลี่ยนระยะเวลาการสมัครเข้าขอสินทรัพย์ อันก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อออกจากกิลขอสินทรัพย์แล้วจะต้องรอ 24 ชั่วโมง ตอนนี้ก็คือสมัครกิลใหม่ปุ๊บ 22 เวลาก็เอาได้เลย ประมาณนั้นเพื่ออะไรเนี่ยไม่ออกกิลแล้วเนี่ย เราแยกแห่งหอคอย หักจำนวนตั๋วที่รับจนถึงที่จุดเล่น อันนี้คือไม่หักตั๋ว คืออย่างนี้ครับ คือคุกกี้รอยแยกแห่งหอคอยเนี่ย มันจะเป็นอันเดียวนะที่ลงไปปุ๊บ แล้วถ้าสมมติว่าตอนนั้นเราไม่ว่าง เราออกไปกลางคันอะไรเงี้ย แล้วกลับมาใหม่ มันไม่ได้กลับเข้าหน้าเดิมอ่ะ มันไปเริ่มเกมใหม่ปุ๊บอ่ะ มันจะโดนหักนะ แต่ตอนนี้คือถ้าเล่นไม่จบ ไม่ได้รางวัลก็ ไม่เสียอะไรนั่นเอง ปกติจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับของ CookieRun อันนี้ เนาะ โอเค ไหนเรามาดูดิ นี่หมากฝรั่งดีจริงๆด้วย โอ้โห my god แล้วก็แฟก สุดยอด มา เรามาดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราเพิ่มนี้ก่อน 8 อัน โอ้โห เยอะเยอะเยอะ ไม่ต้องซื้อ 9 อันอีก เพราะอันนั้นมีอันหนึ่งละ โอเค มา ดูกัน บุ๊บ มันได้อยู่แล้ว มันได้อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว เพราะมันลีก6ก็ การันตี แต่มันเป็นรถไฟสีฟ้า เพราะว่า มันการันตี ปิ้ง ฮะ ปล่อยใจให้ซึมซับกลิ่นหอม ฉันเหลือจะเชื่อเลยค่ะ โอ้โห โอ้ ขอตัวอื่นก็ได้ ไม่ตัวนี้ไม่ได้หรอ โอ้ โอเค ปึ๊บ มาแล้วครับ ไม่มีทางขัดขวางข้าได้หรอก มาแล้ว คาราบี ได้ถือกำเนิดใน ID นี้เรียบร้อย แย่ สุดยอด <laughs> ฮ่าฮ่า เออ เออ ได้แค่นี้เองเหรอ เออ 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 โอเค ไป อันนี้ขออีก 4 อันชึบ แหม่ ปึ๊บ เดี๋ยวขอดูนี้ก่อน โอเค ไม่มีอะไรโอเค มา ขอเลยไม่ได้เหรอ ให้เลยไม่ได้เหรอ ให้เหมือนอันนั้นไม่ได้เหรอ ไม่ได้อะไม่ได้ ไม่ให้ <laughs> ไม่ให้ ไม่ให้ โอเค เรามาสุ่มอันนี้อีก หมกเม็ดไว้ และในจังหวะนั้นเองก็สีฟ้าครับ ไม่ได้อะไรเหมือนกันนี่ ให้ยา มาขออันใหม่ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โอเค มา ยังมีอีกรอบนึงอยู่ เฮ้ย แล้วมันก็เป็นแสงสีม่วง และนี่มันก็เป็นแสงสีม่วง และมันคือ อะไรอ่ะ มันคืออะไร มันคืออะไรกัน ว้าว พริกอีกแล้ว พริกจะเต็มแล้ว อ๋อ อีก 3,000 เดี๋ยว อยากดูไอ้เนี่ย การ์ดมันน่ะ ไม่เป็นไร ช่างมันสุ่มไปเลย ขอไม่ได้เหรอ และสีม่วงก็มา แล้วมันมาแล้วครับ แต่เป็นอะไรกัน เรามาดูกันฮะ และการสุ่ม และก็ออกมาเป็นดาวทองตามที่หวนคืนกลับมาในวันเก่าๆ เฮ้ แม่ ได้ครบซะด้วยสิ ขอบคุณนะครับ GM ที่ให้ผมมาครบขนาดนี้สำหรับพร้อมการรีวิวเต็มที่กันเลยนะครับ ขอบคุณครับที่สุดในโลกนะครับ GM <laughs> เจ๋ง โอเค อยากสุ่มอีกแต่ไม่มีเพชรแล้วในตอนนี้ แค่ในตอนนี้เท่านั้นนะ เดี๋ยวถ้ามีก็ผมก็จะสุ่มเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ คราวนี้สุ่มไม่ทันจริงๆ โอเค สินค้าใหม่อะไรมาเอ่ย ได้อะไรมาล่ะ ก็อันนี้แหละ นี่ โอ้ เพิ่มความเสียหายความตีครั้งสุดท้าย ส่วนมากก็จะเป็นความตีครั้งสุดท้ายหมดเลยนะ มันมีแค่บางตัวนั่นแหละที่มันไม่ใช่ความตีครั้งสุดท้ายอ่ะ โอเค ไหน อ๋อ อยากได้นี้ฮะ แต่ตอนนี้คือมันเลยมีแค่ <laughs> เหลือแค่22อัน ก็สุ่มก็ไม่ทันแล้วอ่ะ เศร้าใจ โอเค ตู้ผลิตก็ไม่มีอะไร โอเค ตาปั๊มเราได้และอันใหม่ โอ้ หน้าโหดเหรอ หน้าโหดเหมือนโกรธใครมา อันแรกไปเลยเขาเท่ โอเค เรามาตัวละครก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูสนามฝึกนะ ทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน เดี๋ยวไม่เท่ เดี๋ยวไม่ตามเทรนด์ <laughs> และแล้วอยู่ไหนอยู่นี่ค่ะคุกกี้รสคาราบี อัพครับอัพเต็มที่ไปเลยฮะตอนนี้เงินเราพร้อมทุกอย่างเราขาดอะไรเราก็มีเพิ่มเติม ตัวนี้โตเป็นพลังโจมตีฮะ พลังอาจจะคิอะไรช่างหัวมันฮะไม่คงไม่คิมันแล้ว ผมจะอัดเต็มๆไปที่พลังโจมตีมันเลยนะฮะ เพราะถ้าตัวไหนมันเกิดมาเพื่ออัตราคิเนี่ยเดี๋ยวมันบอกเองฮะตอนอัพ <laughs> เพราะงั้นตัวนี้โตเป็นพลังโจมตีฮะรับรองว่ายิงแรงแน่นอน 100% เดี๋ยวเรามาดูกันพลังโจมตีนี่น่าจะปั้นง่ายกว่าไอ้นั่นอยู่หรอกมั้ง เนาะ โอ้โห ของหมดอย่างนี้เราไงฮะเราเติมฮะ ของหมดเราเติมไป120ไม่พอแน่เลยอะ เอาเงินไป เงินยังไม่ใช้เดี๋ยว เรามาสุ่มอุปกรณ์ดีกว่าเผื่อได้อุปกรณ์ใหม่วุ้แล้วโอ้ยไม่มีไม่ได้อะไรเลยอ่ะ อันนี้ล่ะ ว้าได้แค่กางเกงอ่ะ <laughs> ร้องเลยดิไม่ครบด้วยโอ้โหไม่ตันด้วยสิโอ้โหขนาดฟาร์มมันตั้งนานถ้ามา2ตัวนี้จบเลย โอเคเราใส่ไปเลยครับนี่เมื่อโจมตีตรงเป้าหมายจะมีพลังคลื่นดำพลังสีดำเพิ่มความเสียหายของธาตุทั้งหมดนะครับ3แล้วก็ทับสูงสุด เพิ่มพลังเดี๋ยวนะ ต่อการซ้อนทับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 20% โอ้ my god เพิ่มพลังโจมตีนี่แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 20% เพราะงั้นการ์ดใบนี้จะเพิ่มพลังโจมตี 55% เลยนะครับ แล้วก็ไอ้ธาตุก็พลังโจมตีอะไรนะความเสียหายธาตุก็เพิ่มไปอีก6ด้วยเพราะว่าโจมตีโดน6ครั้งก็นี่นะฮะตีไปเรื่อยปุ๊บมันก็ซ้อนทับไปเรื่อยๆโยน ไว้ตีบอสเลยเจ๋งๆสุดยอด เยี่ยมมาก เก่งเก่งมากเก่ง โอเค ก็ update อะไรไม่ได้นะโอเคไปเรามาใส่พลังโจมตีกันเลยนะครับ ก็คงจะเป็นนี่แหละ หอกนี่แหละได้หอกแน่นอน โหแล้วไอ้นี่ไปติดนี่ไปก่อนดิแล้วพลังโจมตีมัน 19% แล้วมันดีมากดูดิพลังโจมตีพลังโจมตีแล้วก็พลังโจมตีรับรองครับเก่งเป้งนะฮะ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรเราก็ใช้ของไอ้นี่ไปก่อนละกันนะ ติดตั้งไปก่อนนะเดี๋ยวเรามาอัพกันนะฮะพลังของความมืดพลังโจมตีถือว่า เรายังไม่มีของแล้วก็ใส่ไปก่อนนะ <laughs> โอเค ไอ้นี่ต้องเปลี่ยนใหม่ ส่วนอันนี้ล่ะกางเกงความเสียหายคิเราเปลี่ยน เรา เปลี่ยนดีไหม ค่าความเสียหาย critical เราเอาให้แทน คุกกี้แห่งความมืดไปเลย เนาะ30,000แล้วอะ เจ๋งเป้งมากเลยอะ ส่วนตัวนี้ใส่เกงนี้ไปเพราะว่ามันมี critical แรงโอเคไม่เป็นไร มาเรามาสุ่มอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่เราต้องสุ่มอันนี้ก่อนนี่ เอาเกรดไปเลย มาใบม่วงปึ๊บพลังโจมตี พลังธาตุแสงลามาใหม่ แต่เอาไว้ก่อนธาตุไฟ holy shit มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ 19% โอ้โหโคตรเยอะ เดี๋ยวผมขอดูของคุกกี้นี้ก่อนผมได้เท่าไหร่ 19.6 ผมได้ 19.8 เกือบ โอ้ อัพเต็มที่ เงินหมด มาไอธาตุดินเนี่ยไม่จำเป็นแล้ว มาเลยเลื่อนมาเลยเลื่อนมาขั้นมาเลยนี่ เพิ่มมาอีกได้ไหมอ่ะมีของใครขโมยได้อีกอ่ะ ขอเลยได้ไหมขอเลยแล้วกันขอเลยมา ผมเอาแรงอ่ะผมตัวนี้ผมเอาสุดอ่ะ เอ้ยเต็มเป้งเจ๋งเป้ง 41,000แล้วเว้ยลงอภิได้แล้ว อันนี้ยังไม่เต็มมันนี่ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้มั้ง เพราะว่ายังไงการ์ดก็ขาดอยู่ดีเนาะ เดี๋ยวเรามีอุปกรณ์สำรองเงินสำรองเบิกมาเลย 1,500,000 เพิ่มมาอีก เอ้ย มา เราขาดอะไรอ่ะ เราได้พลังโจมตีแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนไอ้นี่ดูกันนะครับว่าเราจะเปลี่ยน ได้พลังโจมตีไหมเอ่ย นะ ขอหน่อยนะ9ใบเนี่ยได้อยู่หรอก ความเสียลดความเสียหายที่ได้รับว้าวเดี๋ยว pop up ทิ้งไปเลย พลังป้องกันโอ้โห เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน พลังโจมตีอัตคิเอาไว้ก่อน เราได้พลังโจมตีแบบ2อันอะ no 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 เรามีอะไรที่ต้องเปลี่ยนอีกไหมเดี๋ยวดูกันนะพลังโจมตีโอเคอันนี้พลังโจมตีมีแล้วพลังความมืดด้วยโอเคดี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 หมดอัตราคิ ความเสียหายแรงคิ เราดูซิ เนี่ย อัตราแค่25เองโอเคเดี๋ยวเราเก็บใบไว้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเหลือได้เหลือ 41,000 เลย ช่างมันเถอะ นะเราอัพดีกว่า อัพความเสียหายธาตุ อัพไปเต็มที่เต็มที่ครับพี่ๆเต็มที่ครับพี่ๆเต็มที่ครับ แล้วก็ได้ไป 42,900 ครับหลังจากที่เรา ไป เต็มคำมานะครับก็ได้ stack ประมาณนี้แหละพลังโจมตี 2,000 เนาะ ก็ไอ้ตรงนี้ก็เปมายังนะก็ได้แค่ 1,800 นะครับ เพราะว่าเราเอาเป็นคีด้วยแหละอัตราคีด้วย นะ ไม่รู้มันจะแรงกว่าหรือเปล่านะ แล้วมันลองดูนะ คาราบีทำไมไม่ขึ้นไปข้างบนวะพลัง 42,000 เลยนะเอาขึ้นไปข้างบนเถอะ โอเคได้ไปลุยบอสใหม่พอดีเลยนะ จริงท่านผู้ชม อู้ สุดยอด เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนยังไม่ 3,000 สุ่มได้ไม่ได้อีกรอบหนึ่ง โอเค มาเรามาเล่น เลดค้างคาวเลยดีกว่าอุ้ยเราได้ของรางวัลด้วยนะลืมไป ถ้าเราได้ของรางวัลแล้วเราก็สุ่มเลยแล้วกันเนาะ ก็ขออาวุธคาราบีแค่นั้นแหละไม่ให้ด้วยเป็นไงล่ะ เจ๋งโอ้โห ไม่ไกลเลยอ่ะ <laughs> โอเคเราไปลุยดีกว่าฮะเป็นครั้งแรกเหมือนกันนี่ฮะแพ้ธาตุมืดกับธาตุดินและแน่นอนฮะตัวต่อไปก็เป็นธาตุ มืดนั่นเองนะครับ <laughs> ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 กูมายังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปรอบคนละตัวคนละตัวมาใหม่มาใหม่มาใหม่ มา เฮ้ย support 2ได้หมดแหละ support เป็น heal กับไอ้นี่ มานี่ฮะเป็นรถเลื่อน งั้นมาไม่งั้นกลับไม่ได้ โอเคนี่ ง่วงนอนมาเลย คือจริงๆมันเป็นอะไรนะค้างคาวหมากฝรั่งนะ นี่มันเป็นค้างคาวเบอร์รี่ได้ยังไงไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวยิงก่อนเอ้ยนั่นไง โอ้ยโหมันกิ้ง มันกิ้ง เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหกดผิด ช่างเหอะ อึ๊บ เอาหิวหิวหิวกันหน่อย เราชาร์จยิงน่าจะดีกว่ามั้งเนาะ ไม่งั้นจะมีชาร์จยิงไปทำไม ถูกต้องไหมถูกต้องไหมทุกคน แต่ตอนนี้เมื่อไหร่มันจะหยุดโอเค อึ๊บชาร์จยิงเลยชาร์จยิงเลย อึ๊บ หลังขึ้นเตา ฮึบสายฟ้าป่ะเอ้ยไม่ใช่พื้นที่ความมืด เฮ้ย ฮึบสายฟ้าป่ะ เอ้ยโอ้ ขอร้องมันไม่ใช่สายฟ้านะ เฮ้ยโอ้โห แล้วเราใช้ skill ไปตอนนั้นพอดีเลยอ่ะโอ้โหไม่น่าเลยเรา เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเพื่อนจะตายหมดแล้ว <laughs> พลังขึ้นเต่าไป แล้วก็ฟาดไปแล้วก็ชาร์จยิงผมว่าชาร์จยิงมันต้องแรงกว่าแล้วเพราะมันใช้เวลานานใช่ไหมพอชาร์จยิงเนี่ย เนี่ยยิงธรรมดามันแบบ ไม่เป็นไรเราชาร์จยิงเอา ก็ทีเดียว3นัดไปเลย โอ้ยโดน ไอ้กลมๆโอ้ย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 หลบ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  ไปเลย สายปะ ชาร์จยิงชาร์จยิงชาร์จยิง ชาร์จยิงวายไปไหนละ ตัวตีไกลนี่มันสบายจริงๆ ดูดิ ไม่เลือดแบบยังเต็มเต็มอยู่ดูเลือดคนอื่นดิจะตายกันหมดแล้วเฮ้ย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  ไอที่มันเป็นแบบว่า ไอโซ่ล่ามตีเนี่ยถ้าเราแบบว่าไม่อยู่ใกล้กับเพื่อนนะครับมันก็จะแตกนั่นเอง เอาล้มอย่างนี้ล้มอย่างนี้ก็ ultimate เข้าไป อ้าวตายแล้วนี่หว่า โอเค มันมาเปลี่ยนมันจะเรียกลูกน้องออกมาครับซึ่งเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากเพราะว่า มันไม่ได้ตีบอสอ่ะแล้วมันจะมีไปทำไมอ่ะ ดูดิแล้วก็มีแต่ไอตัวบินบินด้วยอ่ะ ไม่ชอบเลยอ่ะ โอเคตีธรรมดาไปก่อนแล้วกัน ไม่ต้องชาร์จหรอกไอ้พวกนี้ เฮ้ยเฮ้ยล้มล้มล้มมันจะพัดให้เราตกฮะท่านผู้ชม เฮ้ยเอ้ยไม่โดนหรอก เฮ้ยไม่โดนเลยเฮ้ยเฮ้ยชาร์จไม่โดนเลยไม่เอาละ ยิงธรรมดาเหอะ โอ้ ไม่ได้ไอ้นั่นก็ไม่ยอมมาเอาไอ้นี่ยังไงเนี่ยยังไงดี เหลือ30 วิแล้วยังไงดี โอ้ยติด หมดแล้วเพื่อนตายเถอะ ตายเถอะไม่พอแล้ว เรียบร้อย ล่วง เย่ โอ้โห ขอ เย้ ฮ่า ได้อะไร <gasps> ได้ปีกซิเมนท่า หยอกหยอก เอื้อไหลไปหมดเลย โอเค โอ้เราตีแรงสุดนะครับ แง่ละไม่ตีแรงสุดก็ไม่รู้ว่าจะมีไปเพื่ออะไรอ่ะมี damage อยู่2ตัวถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไง <laughs> โอเค โอเคว้าได้แล้ว ก็เหมือนเดิมครับ13วันใช่ไหมบิงโกใช่ไหม อันนี้ได้อะไรก็ไม่รู้เนาะ แต่ถ้าบิงโกสำเร็จก็ว้าว น่าสนใจมากกล่องของขวัญ4บิงโกต้องลองดูว่ามันคืออะไรผมก็จะสะสมไปเรื่อยๆได้กี่คีย์ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อีกทีนะครับก่อนวันที่10ก่อนอีก13วันนะครับรอดูกันนะครับทุกคนโอเค วันนี้ก็น่าจะมี มี ไม่ใช่ คือโหมด Raid Champion เนี่ยฮะมันอยู่ตรงนี้นะ Raid Champion มันจะเริ่มใน13หรือ14สิงหาเนี่ยแหละเนาะโอเคครับ ก็ทั้งหมดก็น่าจะมีแค่นี้แหละแล้วก็มี update ใหม่ของโหมดเรื่องโหมด9มานะครับ โอเคครับวันนี้ก็ว้ายลืมเปลี่ยนไม่ตามเทรนนั้นข้างบนเปลี่ยนแล้วแต่เทรนข้างล่างไม่เปลี่ยนจะขัดขวางข้าอย่างนั้นหรือ โอเคครับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่นะ